สวัสดีค่ะ พี่น้องคะพบพอกันในมือนี้
ตอนเย็น
<laughs> อยู่รอบเย็นเนาะ
หาหากินยามมื้อแลงครับ
หากินยามมื้อแลงค่ะฝนตกค่ะพี่น้องคะตากฝนมาหาเนาะค่ะมาค่ะหนูแดงหมาล่ะหากินยามแรงๆยิ้มพันกัน อืม
ครับ ฝนตกแห้งครับพี่น้อง ว่าสิออกแต่
โอ้บังขา
บ่ายสามกับบ่ทันครับฝนตกครับผม
ฝนตก
มา
จ้ะ
อีกจุ่มหนึ่งครับ มันมันพี่น้องมื้อนี้
ไหนอุ้ยพ่อ
งามๆครับ
พ่อรู้ไหมไม่เอา
ขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บนึงครับผม พี่น้องครับ เก็บครับพี่น้อง จุ่มสวยๆปู๊ขาเงาขาลาด
โอ้ ยค่ะ
งามๆครับ
อืม
สวยๆเลยโอเคครับ มาพี่น้องครับ เปิดให้เบิ้งนี่
เปิด
พี่น้องงามๆครับ
อืม
ครับพี่น้องครับ
มันจะแบบเป็นจุ่ม
แมน
น้ำท่วมป่าเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
มองเห็ดออกน้ำท่วมหมดครับ ไปครับ นี่ครับพี่น้อง เห็ดมันจะออกประมาณ นี่เนาะไอ้ตามร่องนี่ครับ น้ำท่วมหมดครับ ไปไปลุ้นไปชมกันครับว่ามื้อนี้สิมาขนาดใดครับผม ไปครับ อู้หนูแดง มาพี่น้อง เอาอีกแล้วพี่น้องเห็ดเพาะครับ
เห็ดเพาะ พี่น้องจ๋าอันนี้เห็ดเพาะ อืม
ถือฝน
ถือฝนละ
นี่
แต่นี่คือสิยังอ่อนๆอยู่เลยนี่
งัดเลยครับ
อืม
เอาหลังน้ำเลย
อืม
เก็บได้ซ่อนน้ำเลยเดี๋ยวดิน เปียก ดินมันเปียกเดี๋ยวไปเปื่อนเห็ด
อืม
นี่ครับเห็ดเพาะครับผม
เดี๋ยวลองงานไป
โอเคครับ นะครับพี่น้องครับ จูมครับอู้ขาครับ
มันพอจะจุ่มเลยอ่ะ
งามครับ
อืม
มาครับ พี่น้องครับ ดอกงามๆพี่น้อง ป๊าด
นี่จ้ะ
ย่างผ่านไปเสียแล้วครับพี่น้อง บ่เห็นเนาะ
อืม
ดอกบางไงเนี่ยบ่เห็นครับ
<laughs> หอม
งามๆครับ ฝนก็เริ่มมาแห้งแล้วพี่น้องครับ ฝนเริ่มตกแล้ว เดี๋ยวหาที่หลบฝนกันครับพี่น้องไปครับ ฝนเริ่มแห้งแล้วพี่น้องครับ ครับสวัสดีตอนเช้าครับต่อจากเมื่อคืนเนาะพี่น้องฝนตกแห้งครับหาบ่ได้ครับผม มาครับ เช้านี้ ต่อจากเมื่อคืนเนาะ ฝนตกแห้งครับกลับบ้าน
ตกแห้ง
หาบ่ได้ครับ
กลับบ้าน
หยาดฝ่าน้ำพี่น้อง ได้กลับก่อนครับ
ป่า เหลื่อมแห้ง ไม่หมด
จุ่มงามๆครับ มาครับพี่น้องครับ อืม จุ่มครับ
อืม
มาครับ
อืม
ต่อไม้
อืม
เอาจุ่มก่อน
บาน ตั้งแต่ก็มีจุ่มอีกเด้
เนียน
บางบานนะ ป๊าด
งามๆครับ
อืม โอ้ยพี่น้อ้ง
เอ ยพี่น้อง
อืม
ดอกงามๆพี่น้อง
ดอกงามอยู่หักสิ
อืม
ไปหอนเหือนบ่
ตะปุ่นได้สีใดบ่ล่ะโอ้จุ่มก็มี
สู้ก็มี
งามๆครับ
อืม
แต่ตัวนี้ตีสีใส่ได้บ่ครับพี่น้องถือฝนเมื่อคืนเนาะ
อืม
เมื่อคืนฝ่าวแห้ง
อืม
บ่ได้ลงครับเอาครับ พี่น้อง
โอ้ย
ใส่ได้บ่น้อนี่
ใส่ได้บ่เนาะ โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ
ถือฝนเมื่อคืนโป้
โอ้ย
ยเสียเลยครับได้ ได้บ่
ได้ครึ่งเดียว
ได้อยู่ได้อยู่ได้ครึ่งนึง โอ้ยไปหญ้า ก็มั่วแล้วครับเอา
อืม
นี่ครับผม
ตัวนี้เป็นเชือก
มาครับพี่น้อง พอแล้วพี่น้อง งามๆครับ มาพี่น้อง ดอกบานดอกบาน
บ้านแต่ว่า ส่งสิขึ้นบ่ได้เด้อ ไปเคลียร์ขี้ดินออกจากกีบเพิ่นก่อนนะคะ
อืม
เพอยานเอาขึ้นบ่ได้เพราะว่าดินเพิ่นถมเนาะ
ดันมันบานก่อนเนาะ มันบานก่อน
แม่ ให้ขาเพิ่นบัดนี้ ขาขา
งัดเลยมือจกงัดเลย
ข่อยก็อยากมันนี่ อืม
จะเดือด
อืม เห็นขาเพิ่นอยู่ทางพุ่น เบ้อพี่น้องเบิ่ง
ได้ขานะพี่
อืม
อืมมืองามๆครับ ขาสวยๆดอกหนึ่ง
เม็ดพวก
อาทิตย์ปวกมาเอาครับ เอาครับ
กำลังดุดออก
กำลังขึ้นครับ โอ้ยได้บ่นะ
อืม ได้ อืม อื ป้า เฮ้ยขาเพิ่นสั่นๆหนึ่งไหม งามๆจ้ะ
น้อง
เห็ดไข่ ห้อยเหยียบด้วยนี่ ห้อยเหยียบด้วยนี่
จงใส่เหยียบไป
อืม เพิ่นสิว่าบ่แม่นเห็ดไข่ที่เนาะนี่ อืมท้องจุ่ม
มาครับพี่น้อง เห็ดไข่ขาวครับ
ไข่ขาวดอกงามๆกำลังงาๆเลยอ่ะ
เนียนดอกงามพี่น้อง
อืม อืมขา จ้า
งามครับมาทางพี่อีกดอกหนึ่งครับ ไข่ขาวคือเก่าพี่น้อง น้ำตัวดอก
อืม
คนเขาหายางพานด้วยเมื่อกี้เนาะพี่น้อง บ่เห็นนี่ครับอาหารไผ่อาหารมันครับผม ไปครับ ทั้งพี่ครับทั้งพี่ สองดอกครับทั้งพี่ครับ
อืม
บานหนึ่งจูมหนึ่งครับ
เก็บเลยเนาะ
เก็บเลยครับ โล่งๆครับเอา บานหนึ่งจุ่มหนึ่ง
อืม
งามๆพี่น้อง ปาดสวยงามครับ ไป ไปต่อ หากันต่อครับ หาต่อหาต่อ มีคนก็หาไปแล้วเด้เนาะ เอามาหลังก็ได้ครับผม พอได้อยู่ครับ ผู้ใดเขาก็พอได้ปนอยู่ครับป้านนี้ เขาเสาเขาซ้ายเขาตอนได้ก็ได้ครับผม พอได้ปนอยู่ครับพี่น้อง ไปพี่น้องหานำกันเลยครับ พี่ดอกหนึ่งมา มาพี่ครับ ดอกบานดอกบาน ข้างทางครับพี่น้อง
อืม อืม
เจอนะครับ งามๆครับ
แข็งเลย
มาครับ ผลงานมื้อนี้ครับ
ถือว่าหมานอยู่เนาะ
ถือว่า ผ่านอยู่ครับมื้อนี้หมานอยู่ครับ
โอเค มีแต่เห็ดไข่ขาวเด้อจ้าพี่น้อง
เห็ดไข่ขาวครับ
จุ่มทางไต่เนาะ
แมน
แล้วก็มีบ้านค่ะพี่น้องค่ะ
นี่ครับพี่น้อง งามๆครับ
หา
ลาพี่และน้องครับ
ยาม ค่ะสำหรับคลิปนี้หนูแดงขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ไปรับชมคลิปหนูแดงกับบ่าวเม้งเด้อค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะพี่น้องค่ะฝากคลิปนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปหน้าบ่ฮู้ว่าสิไปทางไหนเนาะพี่น้อง อาจสิเป็นป่าเก่าๆนี่ล่ะพี่น้องอาจสิไปทางใดไกลบ่ได้ครับ ไปครับสวัสดีครับ